วันนี้มีภารกิจด่วน พวกเธอสามคนต้องไปที่ชุมชนวัดดาวดึงสาราม แล้วรวมดาวทั้งหมด ก่อนพวกชั่วร้ายที่จะมาขัดขวางพวกเธอ จงจำเอาไว้ภารกิจนี้ ช่วยโลกใบนี้ไว้ เดี๋ยวนะ คิดจะทำอะไรนะอาร์ค
ชุมชนวัดดาวดึงสาราม เดิมชื่อวัดบางเดื่อ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา รัชกาลที่ หนึ่ง โปรดให้บูรณะ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดดาวดึงสาราม
แล้วไกด์เราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย ดูนั้นใช่ไกด์เราปะ
ผมแดงเป็นไกด์ เป็นไกด์ของพวกคุณในวันนี้ ตรงนี้คือตลาดของชุมชนวัดดาวดึงสาราม ตรงนี้มีของกินเต็มเลยนะ ลองดูก่อนก็ได้ วัดดาวดึงสาราม วัดโบราณย่านบางพลัดกรุงเทพ สันนิษฐานสร้างปลายสมัยอยุธยา บูรณะครั้งใหญ่สมัยรัชกาลที่สอง พระราชทานนามใหม่หมายถึง วัดแห่งแดนสวรรค์ตามคติพระอินทร์
กินไรดีนาเที่ยวนี้มีอะไรน่ากินเต็มเลย อันนั้นก็น่ากิน ขอซื้อดาวนี้นะครับ
ได้เลยครับสุดหล่อ ดาวนี้ ยี่สิบ ครับ
เฮ้ยยายกลับมานะ ไอหัวขโมย
ฉันมูฮัมหมัดจีขอรับดาวไปแล้วนะ
มันน่าจะไปที่จะดีนะ
เดี๋ยวก่อนสุดหล่อ เอาดาวนี้แทนนะ
วิหารจุฬามณีเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ศีลและศรัทธา ศูนย์รวมบุญของผู้คน ผู้บูชาพระอินทร์และร่วมทำบุญ เชื่อมโยงคติชั้นฟ้า และพุทธจักรวาลใหญ่
เฮ้ ดูด้านบนนั้นสิ
สูงขนาดนั้นจะขึ้นไปได้ยังไงวะนั้น
อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวบอกให้ฟังนะ
ดู นั่นคนไทยบินได้
ห่าวนึกว่าจะไม่เหลือแล้วได้ดาวละแต่จะลงยังไงนี้
ไปเลยฉันเลือกนาย
มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดี
นี่คุณเจ็บไหม เอานี้ไปใช้นะคะ
ขอบคุณครับ
อ้าวนายก็บินได้ดิ
อ๋อ ฉันลืมนะ
ไปที่ต่อไปกัน และนี่คือโรงเรียนพระปริยัติธรรม เป็นศูนย์กลางของชุมชนนี้ เข้าวัดทำบุญ และนักเรียนมาเรียนหนังสือ
โรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งนี้ ถือเป็นศูนย์กลางปัญญาทางพุทธศาสนา ที่มุ่งมั่นพัฒนาองค์ความรู้ด้านธรรมบาลี แฝงด้วยคุณธรรมกับสมณเพศ และนามของผู้ให้ความรู้นั้นก็คือ
เฮ้ย พวกเองน่ะ มาทำเนี่ยอะไรตรงนี้ ภารกิจให้มาหาดาวนะ
ตั้งใจฟังธรรมแบบนี้ เอาไปเลยหนึ่งดาว
ขอบคุณพวกนายมากนะ เท่านี้แผนของฉันในการครองโลกก็ อะ
กลางอาณาเขต วัดดาวดึงสาราม
ที่นี้ หรือว่า วัดดาวดึงสาราม ที่ตั้งของดาวสุดท้าย
วัดโบราณย่านบางพลัดกรุงเทพสันนิษฐานสร้างปลายสมัยอยุธยา บูรณะครั้งใหญ่สมัยรัชกาลที่สอง พระราชทานนามใหม่หมายถึง วัดแห่งแดนสวรรค์ตามคติพระอินทร์
งั้นก็ตายซะ ปังปัง ฮ่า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 
ช้าก่อน เรายังไม่แพ้ ด้วยสิ่งที่ทุกคนนั้นให้มานั่นแหละคือ ดาวดวงสุดท้ายไงล่ะ ด้วยพลังของทุกคน หลับไปซะอาจารย์ ขอบคุณนะทุกคน ที่ช่วยมาตลอด
ฉันยังไม่แพ้หรอก ไม่มีวัน
เพราะว่าคอยนั้นต้องการเจ้าครั้งแรกที่คอยดื่มเจ้าสดชื่นแห้งแห้งอีลาโซดาป๊อป คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกยศที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป ดื่มเท่าใดก็สดชื่นห้ามค่อยดอได้ดอกเด้อเจ้าคือโซดาป๊อปอีลาโซดาป๊อป อีลาโซดาป๊อป